อ่าสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนขึ้นหอคอยกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นแค่เซิร์ฟ test ผมแล้วกัน เอาไว้เซิร์ฟ test เอาไว้เซตให้คนทุกคนดูแล้วกัน อ่ะโอเค มาอย่างแรกคนผมจะบอกว่าผมขออนุญาตใส่ที่อุดหูนี้แบบ เพื่อการนางเงือกตรงนี้นะ ขอแค่อย่างเดียวเพราะว่าปกติมันไม่มีมันมันค่อนข้างโอกาสน้อยที่จะ เอ่อนางเงือกมันอยู่ใกล้แบบนี้ ซึ่งแต่มันก็มีโอกาสอะซึ่งผมจะมา test แบบไม่มีของให้ดู ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ตรงนี้แล้วหอคอย จะมา test แบบ speedrun ให้ดูครับว่า speedrun เขาทำกันยังไง อาจจะเจ็บนิดหน่อยนะผมบางที ซึ่งบางโอกาสมันก็เป็นงี้ครับผม โอเค ชุดเกราะใส่ไปนะครับผม ซึ่งถ้าของไม่พออย่างนี้นะฮะ ไม่เป็นไร แต่อย่างแรกเราต้องเตรียมของก่อนแล้วกัน โอเคครับตัวครับก่อนเลยครับอย่างแรก แล้วก็อย่างนี้ครับ ของครบเรียบร้อย เรามีแค่ pickaxe ครับผม ไม่เป็นไร ซึ่งเป็นเรื่องปกติอะ โอเคครับทิ้งไปไอของที่ไม่จำเป็นนะ อะเลือก เลือกรับนับไปเลยฮะโอเคครับ เราตอนนี้เราเราเราไม่มีไอ้บล็อกในการขุดนะฮะเราก็ต้องขุดก่อน ไปเรื่อยฮะใช้เวลานิดนึง แต่ได้ผลลัพธ์ไอ้ผลลัพธ์ที่ดีฮะ รู้นะ โอ้โดนกัดหัวไปเลยเลือดเลือดหลอดเดียวว่ะ เมื่อกี้น่าช้าไปนะคนดู ต้องมีความชำนาญในนิดนึง แค่กด F นะเพื่อ วางของโอเค เราถึงชั้นต่อไปแล้ว เพราะเนี่ยถ้าถึงชั้นต่อไปมันจะพอขุดมามันจะเห็นตรงนี้นะ โอเคฮะแล้วก็อย่างนี้เลย ซื้อของไปเลย ต้องการอะไรเอาเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ชิบหายชิบหายตัวนี้ตัวนี้เกิดชิบหาย ชิบหาย คนดูมันอาจจะมีแบบอุปสรรคอะไรนิดนึงนะคนดูก็ต้องทำใจแหละ นึงนะผมเตรียมของแบบ โอเคฮะคนดูตายแล้วเรียบร้อย นะครับ อ่ะเรามาต่อเรื่องของเราก่อน มีเตรียมตรงนี้โอเค เรื่องของเราก็คือตรงนี้ หรือว่าจะขุดขุดนี้มาด้วยเลยก็ได้ผมว่า ขุดไปตัวคาเลย ไปตัวคามาดิ โอเคฮะก็ดู มา ต่อเลย เนี่ยพอเราพอเราได้จุดไอ้ปล้นของจากตำแหน่งที่เรา อยู่ตรงหอคอยได้แล้วใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็นับหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแล้วเราก็ขุดเลยฮะ ที่ไปก่อน โอเคขุดไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เปิดกล่องเอาตัวกล่องนี้เราครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดโอเคฮะ โอเคแล้วก็เราได้บล็อกแล้วโอเคแล้วก็รูทของที่เลย เอ่อมีโอกาสห้าสิบห้าสิบนะฮะในการที่จะ monster ออกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ออกฮะ ไปไป โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ด อยากรู้ของอะไรก็เอาเลยฮะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ของไปหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด โอเคพอเราถึงชั้นนี้ เอ่อให้คนดูนะฮะบอกเลยว่าชั้นนี้ค่อนข้างที่อันตรายนิดนึงถ้าถ้าเราปิดถ้าเราแบบป้องกันไม่ดีนะบอกเลยว่าไอตัวตาเดียวเห็น โอเคเรามีโอกาสเปิดได้ โอเค แต่ถ้าไอตัวตาเดียวข้างบนมันรู้ฮะว่าเราแบบว่าขึ้นมานะฮะผมแนะนำให้ทุกคนเอ่อกดออกแล้วเข้าใหม่นะฮะ หนึ่งสองสาม นี่ สี่ห้าหกเจ็ด โอเค รอรอให้ซอมบี้ไปก่อนครับ หนึ่งนี่อุดบล็อกไว้อย่างนี้นะคนดู อย่างนี้นะ แล้วก็กดกดกดต้องมือทุกทุกอย่างบ้างนะฮะแล้วก็กดชิปนะฮะแล้วก็กดคลิกขวามันจะเป็นการอุ้มกล่องนะครับ โอเคแล้วทำเวลาคุณดู แล้วก็ซอมบี้มา โอเค รอดไปแล้วโอเคแล้วก็ต่อทำอย่างนี้ไปเรื่อยเลยนะฮะ เอาชิบหายคนดู เราเราห้ามไปเปิดกล่องตอนที่หยิบมานะฮะมันค่อนข้างที่อันตรายนิดนึงบอกเลยว่าคนดูว่าอันตรายมาก โอเคแล้วของที่เราได้ก็จะมีกล่องเลเวลนี้ อ่าแล้วก็โบ Broken Heart ซึ่ง Broken Heart เออ Broken Broken Heart บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดี อ่าโอเค เราจะไปดูกล่องที่เรา เราเราไม่ได้เก็บมากันซึ่งมันอยู่ข้างบนเจอไอ้ซอมบี้เร็ว ลงมาทำไมวะ มา ต่อไปขึ้นไปเรื่อยฮะ อ่ะเราไปดูกล่องข้างบนกัน โอเค พอเราต่อไปถึงข้างบนแล้วนะฮะ โอเค ครู่แล้วกัน อ่ะ ไอ้พวกนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วฮะ เราก็โดดไปเลย โดดลงไปตรงนี้เลย โอเค เรียบร้อย โอเค ของก็จะมีประมาณนี้แหละคนดู สำหรับหอคอยที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค อ่ะฮะ ก็ประมาณนี้คนดู ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์คนดู นั่นแหละฮะ วิธีการขึ้นหอคอยง่ายๆนะฮะ สำหรับสาย speedrun อ่า ทุกคนอาจจะแบบไม่เป็นงี้หรอก เพราะว่าส่วนมากผมก็ไม่ค่อยโดนหรอก ไอ้ซอมบี้ที่แบบเป็นเป็นอย่างเงี้ย คือผมก็ มันก็ไม่มีโอกาสที่จะรู้ว่า เออ ผมอยู่นี่ เพราะว่าที่มันรู้เพราะว่าผมไปตีไอ้ monster ตัวอื่นไง มันก็เลยรู้ว่าผมอยู่นี่ โอเคฮะ สวัสดีทุกคนที่รับชม ขอบคุณที่รับชมนะฮะ สวัสดีครับผม ไปละ